จะได้เล่นๆกันโอเคไหม เพราะว่าพี่ก็ไม่รู้จะเล่นอะไร
The cat is on site.
<laughs> โอ้ my god ไอเชี่ยบอทจีเนี่ยจังวะโอ้ เฮ้ยไอ้เชี่ยแต่บอทมันน่ากลัวมากทุกคนผมบอกเลยบอทแม่งน่ากลัวมาก มันตีไม่พลาดอะโอ้ my god ไอ้ยังมีสูตรมีสูตรไหนที่จะแบบกูจะหลบบอทได้บ้างวะเนี่ยไอ้เชี่ยน่ากลัวชิบหายน่ากลัวชิบหายน่ากลัวจริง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 มึงใกล้ไปแล้วใกล้ไปแล้วไอ้เหี้ยใกล้ไปแล้วโอ้ยสัตว์ไอ้เหี้ย น่ากลัวชิบหาย ทันไหมวะ โอ้ยฉลามโอ้ยฉลามโอ้ my god โอ้ my god ฉลามโอ้ my god ฉลามโอ้ my god ฉลามโอ้เกลียดมึงฉลาม ฉลามโอเคโอ้ยกูเหลือจะเชื่อมึงนี่ตามมาทุกที่จริงๆเลยให้ตายสิแม่ไอ้ ไอ้โอเคคุณโฟมเชิญครับเยี่ยมเลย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  แมวมียานี่นะแมวมียาหายตัวนะแต่ยังไม่ใช้อ่ะช่วยเลยอ่ะช่วยเลยช่วยก่อนมึงไม่ไอ้โอ้โหไม่กอด โอ้สวยอาร์ตสวยอู้อู้อู้ อู้ อู้อาร์ตโอ้ my god โอ้ my god ประทับใจในการเล่นอาร์ตมือระเบิดจริงๆว่ะทุกคนโอ้ my god เฮ้ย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 อาร์ตโอ้โอ้โอ้ my god อาร์ตอาร์ตอาร์ตโอ้โอ้โอ้ my god ทำได้ไงวะโอ้ my god มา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 ก้อนนี้ดันไว้ก้อนนี้ดันไว้ก้อนนี้ดันไว้ดันได้ดันได้ โอ้สุดยอดโอ้ my god เอาเลยเอาเลยเอาก้อนอาร์ตเลยเอาก้อนอาร์ตเลยเอาก้อนอาร์ตเลย แมวอยู่นี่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  ชึบสว
Bye, have a great time.
ย ติดซ่อมติดซ่อมติดซ่อมไปเลยครับขอแตะด้วย โอเคคุณคิดไปนะ
Retreat.
โอเคไปเลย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 สวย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  สวยสวยไปเลยไปเลย โอเคโอเคโอเคสวยสวยไปไปไปตามแผนตามแผนตามแผน ระเบิดควันเฮ้ยเฮ้ยเอาเรื่องว่ะเอาเรื่องว่ะเอาเรื่องว่ะเคเคเคสวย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 ไออาร์ตไออาร์ตทำระเบิดใส่ตัวเองตายไออาร์ตทำระเบิดใส่ตัวเองตาย ไออาร์ตทำระเบิดใส่ตัวเองตายโอ้ my god โอ้ my god ไออาร์ตมันแบบมันมันแตกจังหวะที่เกาะหมดพอดีด้วยไงประเด็นทุกคน มันเลยแบบสาหัสนิดนึง
Oh no. Oh no. Oh no, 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 no.
โอ้ god คุณคิดถามจริง ถามจริงไอ้คุณโบมคุณโบมออกเลยออกเลยออกเร็วออกเร็วออกเร็ว จะกด sub ทำไมใช่ไหมใช่ไหมเออเออใช่ถ้าเกิดว่าถ้าเกิดถ้าเกิดว่าเราให้คน sub เก่าได้เดี๋ยวคน sub ใหม่เขาจะน้อยใจไงต้องต้องต้องแฟร์ต้องแฟร์ออกห้องไหนดีวะเฮ้ยไม่นะคุณคิด สงสัยจะเตือนไม่ทันไม่เป็นไร
Bye, have a great time.
เฮ้ย what the fuck ยายอายอาย ลืมไปว่ามันมี passive หนึ่ง oh my god Jesus Christ FallDy โอ้โหเก้าร้อยเก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า ไอ คิว ไม่นะ ไม่ คุณคิด ไม่นะไม่นะไม่ ไม่นะคุณผมเดินมาเลยเดินมาเลย แล้วก็เดินมาปั๊บจังหวะนี้ตะข่ายตะข่ายโอ้ยสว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 ยช่วยเฟรมอาร์ตอาร์ตช่วยพี่อาร์ตช่วยพี่อาร์ตช่วยพี่อาร์ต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 ทำจริงอาร์ตทำจริงอาร์ตทำจริงโอ้
Bye, have a great time.
อาร์ตทำจริงอาร์ตกูอาร์ตกูไอ้เหี้ยแค่ปีนบันไดมาช่วยพี่อาร์ตฮัลโหลโอ้ โอเคมึงมาสภาพนี้ อ่ะโอเคไม่เป็นไรพี่พี่พี่โอเคพี่โอเคอาร์ตพี่โอเคพี่โอเคพี่โอเคเอ้ยอ่ะเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฟรมเฟรมเฟรมขอเฟรมขอทดลองอะไรหน่อยได้ไหมก่อนก่อนที่จะชนะอ่ะมาช่วยพี่ก่อนเราเรายังไม่ทดลองบาซูก้าประตูเลยบาซูก้าประตูอยากบาซูก้าประตูนะขอขอขอเลยขออาร์ตอาร์ตไอ้เหี้ยมึงช่วยกูก่อนคนคนทำประตูอยู่นี่คนทำประตูอยู่นี่โอเคอาร์ตอาร์ตเราจะทำเป็นมองไม่เห็นโอเคอาร์ตเราเรามาทำบาซูก้าประตูก่อนนะก่อนที่เราจะแพ้โอเคนะอาร์ตอย่าเพิ่ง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 เอ้ยเชือกทางแยกไอ้เชือกทางแยกอาร์ตมายิงยิงยิงเลยอาร์ตยิงเลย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 อาร์ตมายิงเร็วเร็วก่อนตายเดี๋ยวจะไม่ได้ยิง เอ้ยแมวบังอ่ะ แมวบัง <laughs> อาร์ตบาซูก้ามีอีกลูกไหมมีอีกลูกไหมไม่มีเหรอ oh my god เออเออโอกาสดีว่ะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งรอก่อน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 เอออาร์ตยิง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  เอ้ยข้ามว่ะโอ้พอใจละฆ่าได้โอเคตายตาหลับละตายตาหลับได้ เออเอาเลยตายตาหลับละนะตายตาหลับละสบายละดีใจดีใจมากพอพอใจละชีวิตชีวิตโอเคละรู้สึกจะเกิดเหตุเกิดอยู่ที่ที่ หน้าอพาร์ตเมนต์หรือสักที่หนึ่งอ่ะผมจำไม่ได้ละแต่ว่ามันมีจริงข่าวนี้ ชีสอีกก้อนหนึ่งอยู่ห้องอเนกโอเคโอเคยาสุ่ม buff ขอเป็นยาสายยาว Very good เฮ้ยเชื่อเสียเกาะ oh my god เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ๋อภูมิโดน โอเคโอเค อ้า ก็เฮียแล้ว oh my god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  เกมโอ้เกม โอ้เกมโยนไม่ออกเฉยโอ้เกมเฮ้ยเฮ้ยเดียวแตกวะ <laughs> สวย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  ทำไมเดียวแตกวะ What the fuck เฟรมเองเฟรมเอง เอองงโอ้ blue card very good oh my god โอ้โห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 เดี๋ยวไอ้ไอ้น่ากลัวใช่ไหมน่ากลัวใช่ไหม oh my god เออเอ้ยเอ้ยเอ้ยสวย
Bye, have a great time.
แมวคูดาวตีมันนานเรารู้เราเคยเล่นคงไม่ได้กิน สวย สวยระเบิดไปหนึ่งทีระเบิดอีกทีสไปต่อตรงนี้ยังไงยังไง combo combo เออสวย oh my god ไอ้ combo โหดเกินบ้างอะไรบ้างใช่ไหมมันก็มีมันก็มีช่วงของมันเออโอ้ยโอ้ยเชี่ยแม่งเหมือนจะยิงใส่กูเลย <laughs> สวยเฮ้ย เรียบร้
Bye, have a great time.
อยลงไม่ได้ติดซ่อม <laughs> ไอ้ภูมิไม่ยอมลงมาด้วยโอ้ยภูมิเอ้ย เกี่ยวกับเกมนะกิติภพพี่บอกไว้ก่อนรออันที่จะเข้า season pass อะพี่เออเออใช่อันนั้นอะสวยจริงอันนั้นน่ะสวยจริง <laughs> พี่ว่าไม่เกี่ยวกับ season pass นะน่าจะเป็นที่เรา <laughs> น่าจะเป็นที่เรา เฮ้ยไอ เชี่ยน้ำแข็ง
Bye, have a great time.
oh my god อย่านะ oh my god โอ้ยเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว oh my god เนียนไว้เนียนไว้เนียนไว้แมวมองไม่เห็นเนียนไว้เนียนไว้เนียนไว้ สวยสวยสวย Oh my god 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 What the fuck fuck ใครชอบคลิปวิดีโอคลิปนี้นะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe ด้วยนะ อย่าลืมไปดูในเพจ Facebook ด้วยนะ โอเคนะ แล้วเจอกันนะครับผม บ๊ายบายครับ